กิจสำเร็จโตโน่ว่ายกลับถึงฝั่งไทยแล้ว แฟนๆต่างมายืนรอให้การต้อนรับการกลับมาถึงฝั่งไทยของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน ขำวิไลศักดิ์ ว่ากำลังใจล้นหลามกันเลยทีเดียวล่ะค่ะกับภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินในครั้งนี้ ที่เจ้าตัวได้มีการ น้ำข้ามโขงในโครงการ One Man the River ค่ะหนึ่งคนว่ายหลายคนให้ค่ะ ตอนนี้ค่ะยอดบริจาคทะลุไปที่ ห้าสิบห้า ล้านบาทแล้วนะคะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่ผ่านมาค่ะ ยอดทะลุไปที่ ห้าสิบห้า ล้านบาทเรียกว่าค่ะยอดตอนนี้ยังไม่นิ่งนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาค่ะก็หลั่งไหลกันบริจาคกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องกันเลยล่ะค่ะได้ค่ะ ส่วนนี้ที่บริจาคเข้ามาค่ะ นักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินเผยว่าค่ะจะนำไปซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ค่ะให้กับสองโรงพยาบาลค่ะ ของทางฝั่งไทยนครพนมค่ะ และก็ทางฝั่งลาวอีกด้วยค่ะแต่ว่าภารกิจวันนี้ว่ายน้ำข้ามโขงของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินค่ะ เสร็จสิ้นค่ะ สมบูรณ์ทุกประการค่ะ
นิชา เนี่ยเนาะ